สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมรับรู้เป็นเรื่องของข้อมูลของตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับตัวละครใหม่ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เลยนะครับผมก็เป็นตัวละครเล็กๆน่ารักนะครับผมอย่างตัวละคร sigewinne นั่นเอง sigewinne เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เราเนี่ยเห็นมาคู่กับตัวละครอย่างริสเล่นะครับผมที่เวอร์ชัน 4.0 ที่เป็น trailer นั่นเองหลายคนเนี่ยไม่สุ่มตัวละครอะไรเลยนะครับผมเก็บเพชรรอสุ่มตัวละครอย่าง sigewinne อย่างเดียวเลยแต่ถ้าใครยังมีปัญหาเรื่องเพชรอยู่เนี่ยขอแนะนำเป็น Richman Shop No1เรื่องเติมเกม Genshin Impact ถูกๆคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนไปเลยพร้อมให้บริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมกันอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงไปเลยเติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงการวิเคราะห์คร่าวๆเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ข้อมูลในอนาคตของ sigewinne เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามดูข่าวของ sigewinne ให้ดีเลย sigewinne เนี่ยก็จะเป็นพยาบาลอยู่ที่ป้อมปราการเมโทไพในเมืองฟอนเทนนะครับตำแหน่งในการเล่นของ sigewinne เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นตัวละคร buff หรือไม่ก็ตัวละคร heal sigewinne เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับผมที่เป็นธาตุน้ำนั่นเองนั่นหมายความว่า sigewinne เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำตัวที่ 3 รองลงมาจากเย่หลานแล้วก็ชายนั่นเองก็เรียกได้ว่าตัวละครธนูธาตุน้ำเนี่ยหาจับต้องได้ค่อนข้างยากมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร 5 ดาวแทบทั้งหมดเลย และ sigewinne เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวเล็กนะครับผมตัวที่ 7 รองลงมาจากคีเดลนาชีชีซายุเยาเยาแล้วก็นาฮิดานั่นเอง เรื่องของการโจมตีปกติเนี่ยก็คงคล้ายๆกับตัวละครธนูธรรมดาเลยนะครับผมกดยิงปกติเนี่ยก็จะเป็นการยิงรัวๆไปเลยนะครับผมส่วนการกดยิงค้างเนี่ยก็สามารถยิงออกไปเป็นธาตุน้ำได้นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวละครอย่าง sigewinne เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ skill หลักนะครับผมซึ่งจากรูปของ sigewinne เนี่ยเราก็จะเห็น sigewinne เนี่ยถือปืนลูกดอกอยู่นะครับซึ่งปืนยิงลูกดอกนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถกดเล็งค้างไว้แล้วก็ยิงใส่ศัตรูหลายๆตัวได้เลย ซึ่ง skill หลักเนี่ยนะครับผมเมื่อเรากดค้างไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถชาร์จฟองสบู่ขึ้นมาได้นะครับผมซึ่งฟองสบู่นี้เนี่ยก็มี damage แรงตามค่า Max HP ของ sigewinne เองเลย ซึ่งฟองสบู่นี้ก็เด้งใส่ศัตรู5รอบด้วยนะครับผมซึ่งทุกครั้งที่มันเด้งใส่ศัตรูเนี่ยฟองสบู่เนี่ยมันก็จะ heal ทุกคนในทีมนะครับผมยกเว้นตัว sigewinne เองเลยซึ่งถ้าเรายิ่งกดค้างชาร์จฟองสบู่นี้นานเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยก็สามารถ heal ได้มากขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นด้วยอีกทั้ง sigewinne เนี่ยยังจะ drop เป็นหยดน้ำขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งหยดน้ำนี้เนี่ยแต่ละหยดเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยก็ได้บวกค่า Bond of Life เนี่ยหรือค่าบ่งพันธชีวันเนี่ย 10% ไปเลยซึ่งเดี๋ยวเราก็ได้ใช้ค่า Bond of Life เนี่ยใน skill passive ของ sigewinne นะครับ ส่วน skill ulti ของ sigewinne นะครับผมก็จะทรงคล้ายๆกับโนวิลเลยนะครับผมก็คือในเมื่อ sigewinne เนี่ยมันสามารถมีหยดน้ำ drop อยู่ตามพื้นได้แล้วใช่ไหมเมื่อกด skill ulti ไปเนี่ย skill ulti ก็จะดูดหยดน้ำมา 2 หยดนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็สามารถทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆตัวได้เลยซึ่งการทำ damage เนี่ยมันก็จะทำ damage รัวๆถึง 6 ครั้งไปเลย แล้วก็เช่นเคยนะครับผมเรื่องของ damage ต่างๆเนี่ยแรงตามค่า HP กับ HP เปอร์เซ็นต์ของตัว sigewinne เองเลย ซึ่งเราบอกเลยว่า sigewinne เนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นไม่ยากมากนะครับผมเน้นเติมเป็นพวก HP กับ HP เปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ มาดูเป็นเรื่องของสกิล passive ของตัวละครอย่าง sigewinne กันดีกว่านะครับผม sigewinne เนี่ย passive อันแรกเลยนะครับผมเราจะเรียกว่ากดสกิลหลักไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีเวลา buff damage 18 วินะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะได้บวก damage ธาตุน้ำ8%ไปเลยแล้วเราเนี่ยจะได้ stat ขึ้นมา 10 stat ด้วยนะครับซึ่ง 10 stat นี้นะผมเราเนี่ยก็ได้เสียไป1 stat นะครับผมทุกๆครั้งที่ตัวละครในทีมมันเนี่ยเข้าเวลา cooldown ของการกดสกิลนะครับหรือว่าสกิลเนี่ยมันติด cooldown อยู่นั่นเอง และทุกๆ 1,000 HP ของ sigewinne ที่เกิน 30,000 ไปเนี่ยเราเนี่ยก็ได้เพิ่ม damage อันนี้เนี่ยสูงสุดได้ถึง 1,800 ไปเลย ซึ่งก็เรียกได้ว่า sigewinne เนี่ยนะครับผมจะได้เล่นแบบชิวๆเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องอัพ HP ของ sigewinne เนี่ยอยู่ประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 ไปเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร HP แบบจ๋าๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรื่องของ flag เรื่องของอะไรเนี่ยอย่าลืมฟาร์มเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์ให้เยอะเลยนะครับ ส่วนการเรื่องค่าที่4เนี่ยนะครับผมเมื่อสกิลหลักเนี่ยมันสามารถเพิ่มค่า Bond of Life ได้แล้วใช่ไหมหรือว่าค่าบ่วงพันธะชีวันเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเอาค่าบ่วงพันธะชีวันเนี่ยนะครับผมทุกๆ 1,000 HP เนี่ยเราเนี่ยก็ได้บวก 3% Healing Bonus ให้กับ sigewinne ไปเลย ซึ่งเราสามารถบวก Healing Bonus ได้ถึง 30%ไปเลยเหลือง่ายๆเลยคือตอนที่เรามีบ่วงพันธะชีวันเนี่ยอยู่ที่ 10,000 นั่นเอง ส่วนสกิล passive ประจำตัวนะครับผมเมื่อเราอยู่ใต้น้ำเนี่ยทุกตัวละครในทีมที่เลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยก็ได้ฮิวขึ้นมาที่ 50%ไปเลยเรียกได้ว่าเป็นสกิล passive ที่แค่จุ่มน้ำไปก็ได้ฮิวแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับสายที่ผจญภัยใต้น้ำมากๆเลย ซึ่งก็ด้วยความที่ sigewinne เนี่ยเป็นพยาบาลใช่ไหมทำให้สกิลทั้งสองเนี่ยเป็นสกิลในเรื่องของการ buff หรือเรื่องของการฮิวเรื่องทั้งนั้นเลยนะครับและในเมื่อสกิลตีเนี่ยมันฮิวตามค่า max HP ของ sigewinne ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ sigewinne เนี่ยอาจจะต้องอัพเป็นเรื่องของ HP กับ HP เปอร์เซ็นต์ให้เยอะเลย ซึ่งตัวละครฮิวตัวอื่นที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมอย่างโคโคมินั่นเองมีเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่มาสุดทางด้านฮิวอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็ sigewinne เนี่ยอาจจะสู้โคโคมิในเรื่องของการฮิวไม่ได้นะผมแต่ก็แลกมาด้วย sigewinne เนี่ยมีสกิลที่สามารถ buff ตัวละครในทีมได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครธาตุน้ำหลายตัวทั้ง 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยผมก็มองว่ามันค่อนข้างสมดุลกันนะครับผมเพราะว่าอย่างโคโคมิอย่างที่พูดไปเนี่ยฮิวสุดนะครับผมแต่ว่าเรื่องของอันอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการ buff อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นพวกตัวละครฟูริน่าอะไรอย่างงี้นะครับผมฮิวก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่พูดไปเลยนะครับผมฮิวแค่ตัวละครที่เราเล่นนะครับผมทำให้การฮิวเนี่ยค่อนข้างช้ามากๆเลย แต่ว่าฟูริน่าน่ะจะเด่นในเรื่องของการแปะธาตุน้ำนั่นเองหรือว่าตัวละครธาตุน้ำเฉพาะทางตัวอื่นเช่นนีลูอะไรเงี้ยก็เด่นในเรื่องของการทำ combo ธาตุอย่างเดียวไปเลย ไม่มีตัวละครธาตุน้ำประเภทอื่นอีกนะครับผมซึ่ง sigewinne เนี่ยอาจจะทำ damage สู้ตัวละครพวกนี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผมเช่นพวกเยี่ยหลานชายหรือว่าโนเวเลตอะไรอย่างงี้นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับผมว่า sigewinne เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองแต่ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมก็มองว่าด้วยความศักดิ์ศรีความเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับผมไม่ได้มีสกิลอะไรที่กระจอกถึงขั้นที่แบบเล่นไม่ได้เลยขนาดนั้นหรอกครับงั้นก็ท่านผู้ชมนะผมคิดว่า sigewinne เนี่ยมันจะโหดไหมฮิวแรง buff ดีเลยหรือเปล่านะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะด้วยเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย